สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาจารย์ชัญญาเปิดดวงลุงพลล่าสุดทีมข่าวได้เดินทางไปพบอาจารย์ชัญญาและให้อาจารย์เปิดไพ่ยิปซีเพื่อตรวจดวงชะตาอนาคตของลุงพลได้ไพ่ดอกกุหลาบหมายถึงมอบความปรารถนาดีให้ใครเขาหาใครแต่เขาหันหลังให้ต่อมาได้ไพ่นกพิราบเกาะลูกกรงหมายถึงอยู่ในที่อึดอัดคับแคบหรือความทรงจำเรื่องราวเดิมๆไม่มีอิสรภาพนอกจากนี้ยังจับไพ่ที่ชื่อว่าไพ่ตกลงกันแล้วแต่อีกคนเอาไม้ตีหัวหมายถึงคุยข้อตกลงกับใครสุดท้ายพลิกผันแตกหักและไพ่มีดเตรียมแทงข้างหลังแต่ข้างหน้ามีแสงสว่างหมายถึงมีอะไรอยู่เบื้องหลังคอยจี้อยู่หรือมีอาการปวดหลังขณะที่ไพ่ผู้ชายเสพยาอยู่ในวังวนความคิดตัวเองไม่สนใจใครและมีควันรูปกะโหลกหมายถึงวิญญาณคุณไสยอบายมุขถัดมาไพ่เหรียญ5เหรียญหลุดเข้ามาในกองหมายถึงการเงินมีรายจ่ายหนักและไพ่คนแก่2คนนั่งเก้าอี้ดูนกหมายถึงมีผู้ใหญ่อยู่เคียงข้างมีคู่ที่ดีทั้งนี้อาจารย์ชัญญายังดูดวงชะตาเกี่ยวกับชีวิตในปัจจุบันและอนาคตของป้าแตนหรือนางสมพรลาโพโดยใช้ไพ่ของเดอะคีบายชัญญาซึ่งไพ่แต่ละใบจะมีชื่อเรียกเฉพาะตัวแต่จะมีรูปของไพ่ที่บ่งบอกความหมายอย่างชัดเจนจากการสอบถามอาจารย์ชัญญาเปิดเผยว่าสำหรับการดูดวงชะตาในปัจจุบันรอบแรกได้เปิดไพ่ทั้งหมด5ใบดังต่อไปนี้ไพ่เบอร์53เวลาแย่จะมีคนฉุดขึ้นและไพ่เบอร์47ความรักของเขาจะไม่ค่อยหวานแหววกันไพ่เบอร์35เป็นผู้หญิงที่อุ้มชูอุปถัมภ์และไพ่เบอร์14ลักษณะไพ่เป็นรูปสัมภาษณ์หมายถึงระมัดระวังว่าจะตอบคำถามอย่างไรสุดท้ายไพ่เบอร์13ลักษณะไพ่เป็นรูปเทียนดับหมายถึงมีเกณฑ์แทงลูกหรืออาจจะเกี่ยวกับคำพูดคำจาความหมายไม่ดีจากนั้นได้หยิบขึ้นมาอีก2ใบได้แก่ไพ่เบอร์49กำลังมองหาบ้านที่อยู่อาศัยใหม่ๆการเดินทางไปที่ใหม่ๆและไพ่เบอร์59เป็นรูปกลับตาลปัตรหมายถึงการพลิกผันมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องงานใหม่ๆความหมายไม่ดีก่อนจะหยิบเพิ่มอีก1ใบได้แก่ไพ่เบอร์65หมายถึงเป็นคนที่มีความโชคดีเสี่ยงโชคก็โชคดีโดยรวมแล้วปัจจุบันยังดีเพราะไพ่ส่วนใหญ่ที่จับได้เป็นไพ่ที่มีความหมายดีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ